ในหมู่บ้านเล็กๆ ริมทุ่งนาที่เงียบสงบ มีตำนานเล่าขานกันมาหลายชั่วอายุคนเกี่ยวกับผีโพ คำว่าโพธิ์มาจากต้นโพธิ์ใหญ่ที่ตั้งตระหง่านอยู่กลางทุ่งนา ต้นไม้ใหญ่นี้ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ในยามค่ำคืน ชาวบ้านเชื่อว่ามีดวงวิญญาณสิงสถิตอยู่ คอยหลอกหลอนคนที่บังอาจล่วงเกิน
กลางคืนวันหนึ่ง กลุ่มวัยรุ่นในหมู่บ้านอยากลองของ พวกเขาพกไฟฉาย ขวดเหล้า และเสียงหัวเราะไปยังต้นโพธิ์ใหญ่ คนแก่ในหมู่บ้านเตือนว่า อย่าไปยุ่งกับผีโพธิ์ มันไม่ชอบคนอวดดี แต่เด็กๆ ก็ไม่ฟัง
พวกเขานั่งดื่มกันใต้ต้นโพธิ์ เสียงลมพัดหวิวๆ ใบโพธิ์ไหวทั้งที่ไม่มีลมแรง ไฟฉายเริ่มกระพริบกระพริบเหมือนถ่านใกล้หมด ทั้งที่เพิ่งเปลี่ยนมาใหม่ เสียงหัวเราะเริ่มเงียบลง เหลือเพียงเสียงจิ้งหรีดกับกบร้องระงม อยู่ๆ ก็มีเงาดำสูงใหญ่คล้ายคนโผล่พ้นจากเงาต้นโพธิ์ มันยืนหันหลังให้อยู่ไกลๆ แต่เมื่อใครมองตรงๆ เงานั้นกลับขยับเข้ามาใกล้ทีละนิด โดยที่เท้าไม่ได้ก้าว ทุกคนตัวแข็งทื่อ หนึ่งในกลุ่มตะโกนท้าทาย มึงเป็นใคร อย่ามาหลอก ทันใดนั้นเสียงหัวเราะแหบต่ำก็ดังก้องรอบต้นโพธิ์ เหมือนมีใครหลายคนหัวเราะพร้อมกัน เงาดำค่อยๆ หันหน้ามา ใบหน้าซีดขาว ไร้ดวงตา มีเพียงโพรงดำมืดลึกที่ไหลน้ำสีดำออกมา
เด็กหนุ่มคนนั้นวิ่งหนีไปก่อน แต่พอเหลียวหลังกลับมา เพื่อนๆ ของเขาอีกสองคนไม่อยู่แล้ว เหลือเพียงขวดเหล้าแตกกระจาย และเสียงใบโพธิ์ไหวแรงเหมือนพายุ ทั้งที่อากาศสงบ
รุ่งเช้า ชาวบ้านพบร่างของเด็กสองคนนอนแน่นิ่งอยู่ใต้ต้นโพธิ์ เหมือนถูกบีบคอจนหัก ส่วนอีกคนที่หนีรอด กลายเป็นคนเสียสติ พูดแต่ว่า มันไม่มีตา มันจ้องกูอยู่ ตั้งแต่นั้นมา ไม่มีใครกล้าเฉียดเข้าใกล้ต้นโพธิ์นั้นในเวลากลางคืนอีกเลย ชาวบ้านยังเชื่อว่า ผีโพธิ์ยังวนเวียนอยู่ คอยหลอกหลอนและลงโทษคนที่ไม่เคารพความศักดิ์สิทธิ์ของมัน
ก็จบไปแล้วนะครับ อยากให้พวกเฮาทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องไหน ลองเม้นเข้ามาที่เพจของเฮาได้เลยเด้อครับ
ฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อพวกเรามีกำลังใจทำคลิปต่อๆ ไปด้วยนะครับ อย่าฟ้าวไปเด้อ กดให้ก่อนเด้อ